แล้วแต่สภาตัดสินแล้วเพราะเรื่องมันเกิดตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อครับแล้วแล้วแต่สภาตัดสินเลยก็ได้ครับ
SMD ไหวกี่ใบ
ห้าใบสิบใบได้อยู่ครับขึ้นรถแล้วลงเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยอ้าวใบสิบใบได้อยู่ครับขึ้นรถแล้วลงเลย
ไหมครับ
ฮัลโหลครับเดมอนเฮดพอไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
อ่ะเราคุยกันเลยดีกว่าเกิดเรื่องก็ขึ้นรถเรื่องขึ้นรถประมูลเขาคือยังไงอันนี้
ก็เอาเอาลองเอาเจ้าตัวคนที่ขึ้นมาก็ได้ครับ
ก็คือน้องน้องผมมาขึ้นขึ้นผิดครับแล้วก็ลงเลยครับไม่ได้ขยับรถไปไหนเลยครับคือคือกดขึ้นผิดแล้วก็ขึ้นลงเลยครับ
อืม อืม
เจ้าตัวคนที่ที่ขึ้นเอาเอามาด้วยก็ได้ครับ
ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับ
นะครับคล้ายๆเรื่องขึ้นรถประมูลครับมันจะเป็นคล้ายๆเรื่องที่
ครับ ก็ขึ้นขึ้นเลยขึ้นปุ๊บแล้วก็ลง่ปั๊บเลยครับพี่สอ
ที ที่ตอนนั้นที่ SMD คือเรื่องกับฮิโรชิเรื่องขึ้นรถประมูลอ่ะเหมือนเรื่องเดียวกันนะครับ
อันอันนี้อันนี้ผมจำไม่ได้เลยครับสภา
อืมถ้ามัน ถ้าเป็นคนดู เอ็ม ดีจริงๆอ่ะมันจะรู้เว้ย
เคยมีเรื่องนี้ด้วยเหรอครับ
สภาน่าจะจำได้ไหมครับที่ฝ่าย
ว่าว่าแบบ ดูในมุมมองอ่ะ
ตอสตอสจำได้ปะตอสก็อยู่ใช่ไหมที่ขึ้นรถประมูลผิดอ่ะที่ฝ่ายฟ้าขึ้นอ่ะขึ้นมาแตงอ่ะ
อ่ะจำได้จำได้
สภา ใช่ครับสภาน่าจำได้ครับเรื่องนั้นนะครับ
อ๋อสภาครับของฮิของฮิโรชิตอนนั้นผมจำได้ละก็คือพี่สายฟ้าขึ้นก่อนก่อนที่พี่สายฟ้าจะขึ้นรถไอ้มาแต่งเพราะทาง SMD บอกแล้วว่าไม่ให้ขึ้นนะแต่พี่สายฟ้าก็ขึ้นครับแล้วก็ขับออกไปเลย
นั่นแหละครับเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้คือน้องผมขึ้นผิดครับเพราะว่ามันเป็นโมเดลเดียวกันแล้วก็ขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็
แต่มันมันคนละลายเลยครับ
พอรู้ว่าไม่ใช่ปุ๊บก็ก็ก็ลงก็ลงรถเลยครับไม่ได้มีการขยับรถไปไหนเลยแม้แต่เซนเดียวครับ
เขื่อมันก็จะออกแก๊งแล้วนะ
นะครับลองลองเพราะว่ามันจะมีเรื่องคล้ายๆกับขึ้นรถประมูลรอบแรกที่ผมตีกับเสียไม่ได้สภาจำได้ใช่ไหมครับที่ที่หน้าแลนด์ที่เขาขึ้นขึ้นผิดคันเออเรื่องนั้นอ่ะเรื่องหนึ่งแล้วครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็เรื่องที่เขาตีกับฮิโรชิก็เรื่องรถประมูลเหมือนกันอันนี้ก็ที่เขาขึ้นรถประมูลเหมือนกันครับ
มันจะไปบวชแล้ว
ครับแต่ว่า
คือทางผมกับทางเขาอ่ะคือมีปัญหากันมาหลายรอบแล้วมันมันมันมีหลายปัญหาแล้วครับหลายเรื่องอ่ะที่แบบไม่ไม่ได้
สสภาครับหลายรอบกับอ่า Diamond Head คือทาง SMD จ่ายไปทุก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 เรื่องแล้วนะครับจ่ายทีละสิบ
ไอ
เอ็ม บ้าง ห้า เอ็ม บ้างอะครับสภาก็ทุกเรื่องแล้วครับผม
เอาเอาเป็นว่าเรื่องที่คุยกันข้างนอกตรงนั้นก็ก็ตัดกันไปแล้วกันเพราะว่ามันผมผมไม่ได้รู้ด้วยเนาะที่เราคุยกัน
อ่า ใช่ใช่ครับ
ครับผม
อ่ะแต่ว่ามาเรื่องตอนเนี้ย
ต้องถามเขาว่าเขาขึ้นทำไมครับ
ก็คือน้องผมขึ้นผิดครับเพราะว่ามันก็เป็นน่าจะฟูเรียครับมันเป็นโมเดลเดียวกันน้องผมขึ้นผิดครับแล้วก็ลงเลยครับไม่ได้ขยับไปไหนเลยนะครับสภาขึ้นปุ๊บแล้วก็ลงปั๊บเลยพอรู้ว่าไม่ใช่
อันนี้ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าในถ้าในมุมมองผมผมคิดว่ามันมันอาจจะขโมยก็ได้ครับ แต่ถ้าพวกน้องผมไม่เดินไปตรงนั้นก็ เขาก็คงขับไปแล้วอ่ะ
อืม เอาไงดีตรงนี้
มันมันไม่อยู่ในแลนด์ด้วยไงครับถ้าอยู่ในแลนด์เออผมผมเข้าใจอยู่ว่ามันขโมยไม่ได้แต่เนี่ย มันอยู่หน้าบ้านอาครับ โดยที่พวกผมแบบ ไปกันไม่ไม่ไม่กี่คันเองอะแล้วมันไม่ไม่น่าจะมีรถเยอะอะรถไม่ได้แบบจอดเยอะด้วยจอดแค่ สามคันเอง สามคันไม่ถึงสี่คันด้วยครับ แล้วถ้าถ้าแบบจอดผิดเขาน่าจะจอดแล้วรถเขาน่าจะไกล
มึงดูกูดิ มึงดูกู
ไกลกว่านั้นอะแต่ที่ผมเห็นก็คือรถมัน
สภาครับคือว่าน้องผมอ่ะเขาขับฟูเรียมาด้วยเหมือนกันครับ
อ่าให้ทางเขาพูดก่อนก็ได้ครับ
น้องผมก็ขับฟูเรียมาด้วยเหมือนกันครับ มันก็เลยสับสนเข้าใจผิดครับ
โอ้
อ่าครับถ้าถ้าเป็นทางทางของเขา
ฟิกฟิกถอยมาฟิก
ถ้าเป็นทางของเขาอ่ะผมก็ ก็อาจจะเข้าใจเขานะเพราะว่าเขาอาจจะแบบ
เหลืองตลอดเลย
ขึ้นผิดหรืออะไรแต่ถ้าในมุมมองของผมอ่ะคือมันมันมันก็ไม่ได้อ่ะเพราะมันคือรถประมูลอ่ะ ถ้าขับตัวเองเป็นเจ้าตัวเป็นคนขับมาเองจอดตรงไหนแล้วไปไปขึ้นอีกคันหนึ่งแล้วบอกว่ามันขึ้นคนละคันอ่ะมัน มันมันไม่ใช่ครับมันไม่ได้จอดใกล้กันเลยครับ
รถฟูเรียคันนั้นอยู่ที่ใครอ่ะทั้งสองแก๊งเลย
ผม รถฟูเรียคันนั้นอยู่ที่ใครคือยังไงครับ
คือคนคนถืออยู่ไหม
ภูมิตัวล้อมาละ
อยู่ครับอยู่
อ่า SMD คนถืออยู่ไหม
เดี๋ยวผมลองถามดูให้ครับ
นี่ครับ
แค่สติกเกอร์มันก็ไม่ใช่แล้วอะครับ แต่เขาต้องระวังกว่านี้ผมมองว่ามัน มันการขึ้นรถถ้าถ้าเป็นอ่ะผมถามสภาหน่อยถ้าคนแค่เดินไปกด F อะครับแบบเดินขึ้นไปแล้วแต่ถ้ารถมันล็อกอะแค่นี้มันก็เกตเจตนาที่จะขโมยแล้วถูกต้องไหมครับ แต่อันนี้เขาขึ้นไปเลยครับขึ้นไปนั่งแล้วน้องผมก็เดินไปเดินไปอะครับเดินไปบอกเออมันคนละคันน้องก็เลยลงฝั่งก็เลยลงครับ ไม่รู้ว่าเห็นเป็นทางไดมอนด์เฮดหรือเปล่า
เห็นไหมน้องน้องพี่เกตยังยังบอกเลยว่าคนละคันแสดงว่า
ต้มเปื่อยตุ๋นไว้สักห้าวัน
มันก็คือเข้าใจผิดไงครับพี่เกตเพราะว่ามันฟูเรียเหมือนกันนะครับ
เตือนครับเขาเรียกเขาก็ผมไม่รู้เหมือนกันไงครับว่าฝั่งนู้นนะมีเจตนาที่ขโมยเปล่า
อ๋อใช่ครับแต่ว่าเจตนาก็คือของผมก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยเลยครับเพราะว่ามันมันฟูเรียเหมือนกัน
อันนั้นอันนั้นผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เจตนาฝั่งผมมองว่าเป็นขโมยครับ
สองคันครับ พูดพูดพูดอยู่อะครับพี่เกต เพราะถ้าผมขโมยผมคงไม่ขึ้นแล้วก็ลงเลยอะครับเพราะว่าอันนี้น้องผมมันขึ้นปุ๊บ
มันพี่เกตเขาเว้นเขาเว้นให้
พอรู้ว่าไม่ใช่ปุ๊บมันก็ลงเลย
นั่นแหละครับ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 ผลผลไปเลยครับเพราะว่า
มั้ง เว้นให้เรื่อง เรื่องไอ้ที่จูดี้น้อง
ผิดเอง
อันอันนี้ผมต้องรับผลใช่ไหมครับพี่สอ
มันไปบ้านอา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  ผมก็
มันไม่แตกต่างกับการที่
แต่ถามว่าเรื่องเนี้ยเรื่องนี้มันไม่ได้
เขาขับ
ใช่ไหมครับพี่
เกิดจาก
ยืมรถประมูลไปแล้ว
สอ
จากเรื่องงัดร้านนะผมบอกก่อน
ขโมยเลยครับ
มันเป็นอย่างนั้นเหรอครับพี่
คือก็
งัดร้านมันมันซื้อกันไม่ได้
พูดถึงอะไอ้เรื่องขึ้นรถขึ้นรถประมูลกันเนี่ยมันมันมันมีเรื่องแบบนี้มานานแล้วเนาะโดยบันทึกพี่มันก็มีเขียนไว้เหมือนกันแหละว่าเรื่องตอนเรามาซื้อฮิโรชิมันก็มีเรื่องนี้เหมือนกันเราก็คงจำได้อยู่
อืม
แต่ว่าตอนเรื่องฮิโรชิอ่ะ
แต่ว่าเราเราจะพูด เราจะพูดว่าว่าตอนนั้นเราพูดว่าเออเราห้ามเขาขึ้น มันก็ คือพี่มองว่ามันก็ มันก็เหมือนกันอะ
มันเหมือนกันยังไงเหรอครับพี่ อันนั้นเขาคือเขาขับไปเลยอ่ะแต่อันนี้คือคือผมแค่
ว่าอันนี้เขาก็
น้องคือน้องผมแค่ขึ้นปุ๊บแล้วพอรู้ว่าไม่ใช่ก็ลงเลยแล้วก็
เออ
มันไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ
ไม่ได้ขับไปไหนเลยอะ
อืม
จะขับไปเลยหรือจะขึ้นเพราะสุดท้ายมันคือรถประมูลฝั่งของผมครับ
อ่ะ นั้น นั้นถ้าใครขึ้นรถผิดผมคือซื้อเรื่องได้หมดเลยเหรอครับพี่สอ
แล้วแล้วอัน
ส่วนใหญ่ขึ้นรถประมูลรถมันก็โดนกันทั้งนั้น
มะเขือมันพูดเป็นอยู่เนี่ย
ขึ้นที่ไหนก็คือเล่นได้หมดเลยถูกไหมครับพี่สอ คือแค่ขึ้นไปนั่งแล้วลงก็คือโดนเลยถูกไหมครับพี่
เจตนาเจ้าของรถก็มองเป็นขโมยไปแล้วครับ อย่างผมก็มองเป็นขโมยครับ
ใช่ใช่ไหมครับพี่สอ
อืม เขาไม่ได้อนุญาตเราอะมันก็
อืม
มันมันก็ไม่ใช่มันก็เป็นของของเขาเนาะเข้าใจใช่ไหม
โอเคครับแล้วเรื่องนี้สภาให้ตีกี่ใบอะครับ
ลองคุยกันดูก่อนเลยตรงนี้พี่ขอดูก่อน
เอ้ยแต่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 ว่ามันได้จริงใช่ไหมครับคือถ้าขึ้นแล้วใครใครขึ้นผิด
อ่าตอนนั้นที่สภาผมถามสภานะครับ
พูดพูดอยู่อะครับพี่เกตพี่ขอพูดก่อนได้ไหมครับ
ว่าไอ้เรื่องตีฮิโรชิกับ
<laughs>
อ๋อ
รถประมูลเขาให้ตีกันกี่ใบนะครับ
งั้นพี่พูดก่อนเลยก็ได้ครับพี่เกต
อ่ะผมผมขอฟังตอนนี้ดีกว่าว่าผมอยากดูเคสนี้ด้วย
ผมก็เสนอที่เขาเคยตีกับฮิโรชิเลยก็ได้ครับร้อยใบ ตามที่ที่เขาเคยตีกับฮิโรชิเรื่องรถประมูลเลยครับ
ผมให้สภาตัดสินดี ผมให้สภาตัดสินดีกว่าครับเพราะว่าขึ้นแล้วลงเลยเนี่ยว่าตีได้กี่ใบ
มึงก็บอกมาดีสล็อตเหลือเท่าไหร่อะ
ตีเมื่อไหร่ครับ ถ้าตี
สล็อตไม่เต็ม
วันนี้เลยก็ได้ครับ
พรุ่งนี้ได้ไหมครับ
แล้วแต่สภาตัดสินเลยครับเพราะเรื่องมันเกิดตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อครับแล้วแล้วแต่สภาตัดสินเลยก็ได้ครับ
SMD ไหวกี่ใบ
ห้าใบสิบใบได้อยู่ครับขึ้นรถแล้วลงเลย
<laughs>
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
ไอ้เหี้ย อ่ะใบสิบใบได้อยู่ครับขึ้นรถแล้วลงเลย <laughs> มึงลอกยังวะ ห้าใบสิบใบได้อยู่ครับขึ้นรถแล้วลงเลย
ครับครับ
โอเค ก็ทาง SMD ต่อรองมาแบบนั้นเนาะแล้วก็ Diamond Head ให้มาแบบนี้
อืม
ครับผมมาแล้วครับผม
ก็คือ SMD ไหวเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่บอกพี่
ห้าใบสิบใบครับพี่
โอเค
จีจีหมูปิ้งสวัสดีครับสวัสดีครับ
งั้น ผมให้ดัมเบิลเฮดเลือก choice ที่ผมจะพูดต่อจากนี้แล้วกัน มีแค่สอง choice นะครับ มีเล่นวันนี้หลังรีหกสิบใบ กับเล่นวันพรุ่งนี้สองทุ่ม
เดี๋ยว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 นะครับพี่สภา
เจ็ดสิบใบครับ
ขึ้นขึ้นรถผิดนี่หกสิบเจ็ดสิบ
อันนี้ให้ให้ผมให้ผมตอบ choice เลยหรือว่าจะให้ผมฟังเขาก่อนครับ
พี่เกตต่างกันแค่สิบ
ตอบ choice เลย
ใบแต่ได้เล่นเลยนะ เอาเลยพี่
อ๋อถ้าถ้างั้นสภายื่นมาผมขอเล่นวันนี้แล้วกันครับ
โอเคครับ ถ้างั้นก็แยกย้ายเลยครับ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับสภา
ไอ้
ครับ
มานี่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 
ตอสเดี๋ยวรอรอเอ้ยแล้วเล่นวันนี้กี่ทุ่มนะ
เขาไม่ได้บอก หลังรีหลังรีหลังรี
ครับ
อ๋อหลังรีสี่ทุ่มโอเคงั้นก็ได้แหละ
ต้องเข้าใจ ออกมาแบบนั้น
ฟิกฟิก
ไม่พี่
ซื้อบัตรรีดิซื้อบัตรรี
บัตรลีคือ
ซื้อบัตรรีให้หน่อย
บัตร
ตอนไม่มีตังค์เหรอตอนไม่มีตังค์เหรอ
ลีคืออะไร
ไม่มี
มาดีอาพี่เอาให้อาเรียกอะไร
ไม่มีเลยครับ
โอเค
เลขอะไรเลขอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลขหนึ่งหนึ่งห้าหกครับหนึ่งห้าหก
อ้าวซื้อบัตรลีคืออะไร บัตรลีอ๋อบัตรลี skin เหรอเออ
ใช่ใช่
โดนอะไรมาเนี่ยพี่
หืม
โดนอะไรมาเนี่ยพี่
โอ้ปกติเนี่ยโดนอะไรมาอ๋อเหรอบัตรรีนะครับ
ครับกระเป๋าเก้าอ่ะพระเจ้า
แล้วจ่ายเลขอะไรครับ
เก้าแปดสามครับ นี่นี่นี่
มึงสมัครเป็นด้วยเหรอ สมาชิกอะ
ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ